สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกและทรงเป็นประธานกัณฑ์เทศมหาชาติกันหิมพานต์ วันนี้เวลา 14:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอัมพวันเจติยารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังเรือนฤทัยสวรรค์อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พระราชทานของที่ระลึกแก่ประธานกันเทศมหาชาติจำนวน 13 รายและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายวัตถุมงคลที่ระลึกเนื่องในพิธีสมโภช 121 ปีจังหวัดสมุทรสงครามพุทธศักราช 2565 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆที่จัดขึ้นภายในงานเทศมหาชาติในโอกาสน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอาทินิทรรศการพันไม้ในป่าหิมพานต์เช่นต้นโพต้นไม้สำคัญทางพระพุทธศาสนาบัวหลวงที่พระพุทธเจ้าอุปมาเวไนยสัตว์เหมือนดอกบัวว่าแบ่งออกเป็นสี่เหล่า สัตว์ป่าในหิมพานต์เช่นช้างป่าเสือโคร่งลิงแสมและวัวแดงพืชผักผลไม้ในป่าหิมพานต์เช่นต้นมะม่วงต้นมะพร้าวต้นมะเกลือและพืชผักผลไม้ในจังหวัดสมุทรสงครามเช่นส้มแก้วผลไม้ประจำจังหวัดมะกรูดหวานและมะพร้าวพวงร้อย นิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับประเพณีทางศาสนาในจังหวัดสมุทรสงครามเช่นการกวนกระยาศาสตร์ของชุมชนวัดใหม่บางปืนการตักบาตรขนมครกของชุมชนวัดแก่นจันทร์เจริญและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในด้านต่างๆเช่นการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดเทพประสิทธิ์คณาวาสด้วยนำผลงานเกษตรของนักเรียนมาประกอบอาหารกลางวันและมีการทำปุ๋ยอินทรีย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปภายในเรือนอาวุธสร้างทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงประเคนพัดรองแด่พระสงฆ์ทรงวางพระไตรบนพานแว่นฟ้าทรงจุดเทียนที่โคมเวียนทรงจุดธูปเทียนบูชายิ่งและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพระครูโสภิตวชิรธรรมวัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรีแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันหิมพานต์ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งด้วยทรงมุ่งหวังให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจและบำรุงขวัญอาณาประชาราษฎร์ที่ผ่านความทุกข์ยากจากภาวะสงครามมายาวนานโดยทรงรื้อฟื้นพระราชพิธีวิสาขบูชาอย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งซ่อมหนังสือมหาชาติคำหลวงซึ่งเป็นหนังสือสวดในวาระสำคัญทางพระพุทธศาสนาในกันที่สูญหายไปขึ้นใหม่6กันได้แก่กันหิมพานต์ธนกันจุลพลมัทรีสักกบับและฉอกษัตริย์โดยทำให้หนังสือมหาชาติคำหลวงครบสมบูรณ์ทั้ง13กันมาจนถึงทุกวันนี้ และเทศกาลเรื่องการเทศมหาชาติซึ่งเป็นการถ่ายทอดชีวิตของพระเวสสันดรผู้มีความโอบอ้อมอารีบำเพ็ญทานบารมียิ่งใหญ่ในฐานะพระโพธิสัตว์เชื่อกันว่าถ้าได้ฟังเทศมหาชาติครบ13กันและดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะจะได้รับผลดีถึง3ชั้นคือชาตินี้ชีวิตจะสุขเย็นดังเช่นอริยชนเพราะมีธรรมะรักษาครั้นแต่กายทำลายขันธ์ก็จะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าและจะได้พบพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงรับเป็นประธานกันเทศมหาชาติกันหิมพานต์และมูลนิธิจะจัดงานต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาจนครบ13กัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดหิมพานต์สรานเกษมประกอบการเทศมหาชาติกันหิมพานต์ในช่วงแรกของการแสดงได้นำระบำกุญชรเกษมซึ่งกล่าวถึงช้าง10ตระกูลมาระบำอำนวยพรและในช่วงท้ายเป็นการจับระบำของเหล่ากินนาราและกินนารี ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นวันแรก วันนี้เวลา 7:53 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 จังหวัดเชียงใหม่ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำหรับสร้างภูมิคุ้มกันในสัตว์แก่นายอนุสรณ์หอมขจรปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 200 โดส จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน 3 ตัวเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่น ต่อจากนั้นทรงร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน 8 ตัวเพื่อควบคุมการขยายพันธุ์ของประชากรสุนัขในพื้นที่ ในการนี้ทรงวางยาสลบให้กับสุนัขก่อนเริ่มการผ่าตัดทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความปลอดภัยสูงสุด สำหรับการออกหน่วยแพทย์พระราชทานในครั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลสารภีและโรงพยาบาลสันกำแพงออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาพยาบาลพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพทั่วไปแก่ประชาชนที่ไปรับบริการโดยมีขั้นตอนการตรวจรักษาเริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนการซักประวัติคัดกรองผู้ป่วยชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันโลหิตการวินิจฉัยโรคและการจ่ายยาตามอาการของโรคซึ่งมีประชาชนเดินทางไปรับบริการรวม 42 คนปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบอาทิระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบประสาทระบบทางเดินหายใจและผิวหนังและระบบทางเดินอาหาร ส่วนการออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมีทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และส่วนราชการต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์และการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวเพื่อควบคุมจำนวนประชากรสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่ที่อาจเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนและสัตว์ได้ โดยวันนี้ได้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สุนัขและแมวของประชาชนจำนวน 93 ตัว และบริการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวจำนวน 120 ตัว นับเป็นการสร้างโอกาสด้านการแพทย์และการสาธารณสุขแก่ประชาชน การเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึง อีกทั้งสุนัขและแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงของประชาชน ได้รับโอกาสในการดูแลสุขภาพอนามัย ให้ห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนทั้งนี้ประชาชนที่สนใจสามารถไปรับบริการจากหน่วยแพทย์พระราชทาน หรือนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการจากหน่วยสัตวแพทย์พระราชทานได้ จนถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2565 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรพระราชาคณะเจ้าคณะรอง วันนี้เวลา 13:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรพระราชาคณะเจ้าคณะรองจำนวน3รูปณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่าพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นมีอยู่จึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา พระธรรมทัชมุนีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามจารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระเวทีศรีสังฆโสพลวิมลศิลาจารย์สุวิธานปริยัติดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดปทุมวนารามราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป พระธรรมบัณฑิตขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระสุธีศรีลาจารย์วิมลโกศลวรกิจจานุกิจพิพิธคุณาลังการ ธรรมทานธุราธร ยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป และพระเทพมงคลญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิราภรณ์สุนทรวิสุทธิยานศรีลาจารย์วิมลโสพลธรรมธาดาวิปัสสนาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดพุทธบูชากรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปทั้งนี้ตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมพุทธศักราช2565 จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ที่บริเวณคลองบางโจหมู่ 4 บ้านดอนตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 จัดโดยสถานีพัฒนาที่ดินภูเก็ตกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานนักเรียนและประชาชนร่วมกันปลูกหญ้าแฝกจำนวน 150,000 ต้นและต้นยางนาจำนวน 200 ต้นเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ดินและน้ำลดการชะลอพังทลายของหน้าดินสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติทรงสืบสานงานสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยมีพระราชปณิธานให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตั้งพระราชาฤทัยในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชประสงค์ให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิ ที่ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิด ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นศูนย์รวมศิลปะวัฒนธรรมของทุกภาค เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทยให้คงอยู่สืบไป ในโอกาสนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน นิทรรศการผ้าศิลปาชีพ อาคารเรียนรู้เรื่องโขน อาคารผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ ซึ่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากสมาชิกศิลปาชีพทั่วประเทศ เช่นผ้าไหม ผ้าชาวเขา จักสานไม้ไผ่ เสื่อกระจูด เซรามิก และย่านลิเผา และที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น งานเครื่องปั้นดินเผา เป็นศิลปาชีพประเภทแรกที่ได้ดำเนินการ โดยถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของท้องถิ่นอีสาน ลงบนเครื่องปั้นดินเผา การทำดอกไม้ประดิษฐ์ที่นำเศษผ้าต่วนและเศษผ้าไหม มาทำดอกไม้ประดิษฐ์ต่างๆ การทอผ้าไหมของกลุ่มศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ที่เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้สมาชิกที่ว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ ให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเพิ่มขึ้น และการปักชุดโขนพระราชทาน ซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2549 ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชประสงค์ให้ร่วมกันสืบสานงานปักชุดโขน โดยได้แบ่งงานปักเป็นสองแบบ แบบแรกคือการปักผ้าเป็นภาพวรรณคดีไทย ภาพนก ภาพวิวทิวทัศน์ แบบที่สองคือการปักผ้าโขนพระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสนพระราชาฤทัยการปักชุดโขนพระราชทานเป็นอย่างมาก โดยมีพระราชปณิธานตั้งมั่นในการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขนให้อยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตั้งพระราชาฤทัยในการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย อันแสดงถึงเอกลักษณ์และความเป็นไทย ให้ยืนยงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป โดยเอาพระราชาฤทัยใส่การอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะพื้นบ้านประเภทต่างๆ เช่นการทอผ้า การคิดประดิษฐ์ลายผ้า วิธีการตัดเย็บ เครื่องมือเครื่องใช้ และเครื่องเรือนเป็นต้น สิ่งเหล่านั้นช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร และหากมีการเผยแพร่เป็นที่นิยม จะช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืน
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ